สวัสดีครับเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม junqko นะครับจะพาเพื่อนนะครับมารู้จักกับเครื่องประดับเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กันครับผมว่าใน roo นะครับเวลาประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้ามาแล้วเนี่ยมันมีวิธีการได้มายังไงบ้างนะครับหรือว่าระบบของไอ้ประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจาก Server Test ของไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้า Global อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องข้อมูลตรงนี้ได้นั่นเองครับสำหรับประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั้นนะฮะเราจะได้จากการลง dungeon นั่นเองครับ ไม่ได้เป็นการแบบว่าไปไล่แปะบอสตัวที่เราต้องการประดับแล้วนะครับ จะเป็นการลง dungeon คล้ายๆกับเวลาเราหาอุปกรณ์ของ ที โอ ซี นั่นแหละนะครับ แต่ว่าสำหรับเครื่องประดับแล้วนะครับ มันจะมี dungeon ใหม่เข้ามานะครับ เป็น dungeon แมวนะครับ ซึ่งเป็นดัน raid ที่เราจะลงได้ สิบ คนพร้อมๆกันเมื่อเราเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองครับ แล้วก็ลงได้สัปดาห์ละ สาม ครั้ง ตัว dungeon นะครับก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับครับ ก็จะมีระดับ normal hard แล้วก็ hell นั่นเองครับแต่ละระดับนะครับของรางวัลที่ได้นะครับ หรือเครื่องประดับที่ได้เนี่ยก็จะต่างสีกันออกไปนะ คล้ายๆกับ ที โอ ซี เลย ถ้าเกิดเป็นระดับที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็จะได้กล่องสีม่วงครับ มีโอกาสได้ประดับที่เป็นสีฟ้าสีม่วงอะไรแบบนี้ครับ ถ้าระดับสูงสุดเนี่ยก็มีโอกาสได้ประดับสีแดงเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จากที่ผมดูมานะครับ คนไต้หวันลงกันก็ประดับก็ไม่ได้ได้ยากนะครับ ก็เปิดกล่องปุ๊บก็ได้เลยหนึ่ง หนึ่งวงอะไรเงี้ยก็สุ่มกันไปนะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้สีส้มอะไรแบบนี้ครับ อ่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า เราได้ประดับจาก dungeon นะครับ มันก็จะง่ายนะครับต่อการที่เราจะได้รับมันมา แต่ต้องบอกก่อนว่าตัว dungeon เนี่ยยากโคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องฟอร์มตี้กันดีๆนิดหนึ่งสิบคนนะครับ เพื่อที่จะผ่านนั่นเองครับ เอาล่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ามันมาจากไหนนะครับ อ่ะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ย มีทั้งแหวน มีทั้งสร้อย มีทั้งสีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีแดง ต่างกันยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ค่อยๆดูกันไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวแหวนนะครับที่เป็นสีทองนะครับ จะเป็นประดับของกายภาพนะครับ เพราะว่าจะมีการเพิ่ม พี เอ ที เค นะครับ ถ้าเกิดเป็นแหวนสีเงินนะครับ อ่า แล้วก็มีสีน้ำเงินแต้มๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประดับของสายเวทนะครับ ตัวสร้อยก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเป็นสร้อยสีทองนะครับ ก็จะเป็นตัวที่บวก damage กายภาพนะครับ สีเงินก็จะเป็นตัวที่บวก damage เวทนั่นเองครับ แบ่งแบ่งสีที่ตัวตัวเครื่องประดับเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เรื่องของพื้นหลังนะครับ พื้นหลังสีฟ้านะครับ ตัว stat ต้น อ่ะ สมมุติว่าเป็นตัวกายภาพเนี่ย ก็จะได้ พี เอ ที เค แปดสิบสอง ถ้าเป็นพื้นหลังสีม่วงจะเป็น แปดสิบเก้า นะครับ พื้นหลังสีทองจะเป็น เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็พื้นหลังสีแดงก็จะเป็น เก้าสิบหก นั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับความต่างของสีนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใส่ option ด้วย ถ้าเกิดเป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยจะใส่ option ได้ สอง แถวครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ถ้าเกิดเป็นพื้นหลังสีฟ้านะครับ โอเค นี่นะฮะ เราจะสามารถมี option ได้แค่ สอง แถวเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพื้นหลังสีม่วงนะครับ จะมี option ได้ สาม แถวครับ ถ้าเป็นพื้นหลังสีส้มครับ จะมี option ได้ สี่ แถว แล้วก็พื้นหลังสีแดงจะมี option ได้ทั้งหมด ห้า แถวเลยนะครับ อันนี้ก็คือความต่างของสีประดับนั่นเองนะครับ ทีนี้อ่าสร้อยกับแหวนต่างกันยังไงนะครับ สร้อยกับแหวนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นพวกประดับที่ไม่มีเซตเนี่ย สร้อยกับแหวนเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้ไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นประดับที่มันเป็นเซตนะครับ อ่า ตัวแหวนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวคอหลัก แล้วก็ตัวสร้อยก็จะเป็นตัวที่เป็นคู่ของมันอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมว่า อ่า แต่ละอย่างเนี่ยระบบข้างในมันทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เปิดมาที่ประดับก่อนนะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ อันที่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจง่ายสุดคือตรงนี้นะครับ คือประดับเนี่ยครับมันจะเหมือนกับพวกอาวุธแดนเทพอาวุธ ที โอ ซี เลยนะครับ ก็จะมีประดับของเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ยอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนใช้ได้ตามต้องการ หรือว่าอยาก test อะไรก็ test ได้เลย คือมันไม่ใช่ความสามารถใหม่ แต่ว่ามันเป็นการเอาความสามารถของประดับ หนึ่งหนึ่งห้า อะไรพวกนี้ครับ มาลงอยู่ในตัวของประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการเหมือนกับ ที โอ ซี เป๊ะๆ อันนี้ก็คือฟังก์ชันแรกนะครับ อ่า ฟังก์ชันแรกนะ ฟังก์ชันต่อมานะครับผมก็จะมีเรื่องของการแกะสลักครับผม อ่ะ การแกะสลักคืออะไรครับ การแกะสลักเนี่ยคือใน patch ของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ มันจะมีเจ้าตัวลูกแก้วหรือว่าลูกกระตาแมวเนี่ยครับผม อ่ะ ก็จะมีสองสีครับ ก็จะมีพื้นหลังสีส้ม แล้วก็พื้นหลังสีแดงครับ เวลาเราได้ลูกแก้วตัวนี้มานะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะเอาเงินเส้นนี้นะครับ มาปลดล็อกนะครับ และสุ่มว่าเราจะได้ลูกแก้วที่เป็น option อะไรนะครับ อ่า อย่างเช่นสีส้มเนี่ย ผมกดให้ดูปุ๊บ ปลดล็อกมา อ่า ก็จะได้ลูกแก้วที่เป็น option ของด้านป้องกันอะไรแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นสีแดง อ่า ใช้หมื่นหนึ่งนะครับ แกะสลักออกมาปุ๊บ อ่า ก็จะได้เป็นลูกแก้วแบบนี้สุ่มออกมานะครับ มันก็จะมีหลายอย่างมากนะครับ option มีทั้งแบบทั้งด้านโจมตีทั้งด้านป้องกันนะครับ อันเนี้ยเราก็จะต้องเลือกหนึ่งเม็ดนะครับ มายัดใส่ประดับของเรานั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้ลูกแก้วเนี้ยมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันจะ drop มาเป็นเศษนะครับ อ่า ซึ่งเศษเนี่ยครับ เราก็จะต้องใช้ สิบห้า เศษมารวมเป็นหนึ่งเม็ดนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็พอได้หนึ่งเม็ดแล้ว เราก็ต้องเอาหนึ่งเม็ดเนี้ยไปสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้ op ตรงที่เราต้องการหรือเปล่า อ่า นะครับ อ่า ก็สุ่มอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยสมมุติได้มาก็สุ่มไปเรื่อยๆ อ่า อาจจะได้ op ป้องกันนะครับ อ่า สุ่มใหม่ ได้ออฟอะไร โอเคไม่ยังไม่ได้ออฟโจมตีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ อืมนะ อ่าก็หาไปเรื่อยๆครับอ่าถ้าเกิดมีสีแดงเนี่ย สีแดงมันจะดีกว่าตรงที่ว่าตัว option เนี่ยมันจะเป็นเลเวลสามนะครับ ซึ่งเป็นเลเวลที่สูงที่สุด อืมอ่าอย่างเงี้ยอาจจะได้ออฟโจมตีละนะครับ ซึ่งออฟตรงนี้นะครับเราสามารถใส่ได้แค่อ่าหนึ่งออฟต่อเครื่องประดับ หนึ่ง ชิ้นนะครับอ่าเรามาดู option ในลูกแก้วกันบ้างว่ามันมี option อะไรบ้างนะครับผมอ่ะซึ่ง option เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะมีแบบเลเวลสามแล้วก็เลเวลสองครับ ซึ่งเลเวลสามเนี่ยก็คือไอตัวลูกแก้วสีแดงนะครับอ่าเลเวลสองจะเป็นลูกแก้วสีส้มนะครับ อย่างเช่นออฟแรกนะครับมันก็จะเป็นการบวก Attack หนึ่งร้อย แล้วก็ P Damage สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหมาะกับสายกายภาพที่ต้องการดัน damage กายภาพอยู่แล้วนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบเพิ่มคีสิบห้า cri damage แปดเปอร์เซ็นต์อันที่ สาม จะเป็นแบบว่าเพิ่ม C Def สิบห้า แล้วก็กัน cri damage แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าอันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม MATK หนึ่งร้อย แล้วก็ Magic Damage สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ อ่าอย่างอันนี้ก็จะเพิ่มเป็น Max เลือด หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มของเรื่องของ Max พี วี พี Ward อะไรพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะมีการบวกค่า Heal แปดเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ อ่า แล้วก็ Healing Receive นะครับ อีก แปดเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็จะมีพวกค่า พี วี อี พี วี พี นะครับ อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ด้านล่างที่เหลือที่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นค่าแบบว่า อ่า กันเกราะอาชีพนั้นๆ หรือว่าโจมตีเกราะอาชีพนั้นๆได้แรงขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็น option หลักๆที่เราจะต้องอ่าหามายัดเข้าไปในประดับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ คือออฟที่เราจะยัดได้แค่หนึ่งออฟต่อประดับ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ตรงนี้คือเรื่องของการแกะสลักนะครับ แต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมี option ด้านล่างอีก ห้า option ถ้าเป็นประดับสีแดงนะครับ อ่ะให้ดูครับ อันนี้คือออฟอันนี้คือประดับที่แกะสลักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือที่ยัดลูกแก้วไปเลเวลสามนะครับ แต่ว่าจะมีออฟตรงนี้อีก ห้า ออฟครับ อ่าซึ่ง ห้า ออฟเนี่ยครับผมก็จะทำงานแตกต่างกันด้วยนะครับ ตัว ห้า ออฟเนี่ยครับ เวลาที่เราจะหานะครับ เราจะต้องกดมาที่ตรงนี้ครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้ลูกแก้วแมวนะครับในการหาออฟใหม่ๆนะครับ อ่า ลูกแก้วแมวก็จะหาได้จาก dungeon level หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เมื่อเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการสุ่มออฟทั้ง ห้า แถวแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือจะเป็นออฟที่อ่ามีเปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุดนะครับ ผมก็ไล่ไปเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง สีส้ม สีแดง ก็จะเป็น option ที่เปอร์เซ็นต์สูงที่สุดอะไรแบบนี้ครับ อ่ะ สมมุติว่าเฮ้ย เราเราชอบออฟนี้นะครับ อ่ะ เราสามารถกด save ทับไปได้เลยนะครับ อ่า save ทับไปเลยว่าเฮ้ยออฟนี้มันตรงสายเรา แล้วสมมุติว่าเฮ้ย เราได้ออฟเนี้ยสีแดงละ เอ้ยโอเคละ เราสามารถล็อกได้ครับอ่าเราสามารถล็อกได้โดยเราจะต้องใช้ลูกบอลแมวเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่หาได้จากดันแมวเช่นเดียวกันนะครับอ่ายิ่งเราล็อกเยอะนะครับ ก็จะยิ่งใช้ลูกบอลตรงนี้เยอะขึ้นนะครับอ่าเราสามารถล็อกได้หมดเลยนะครับ สูงสุดเนี่ยจะล็อกได้ สี่ อันครับอ่าเราจะล็อกออฟที่ ห้า ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราจะรีหาค่าอีกค่าหนึ่งอยู่แล้วเนาะเวลาที่เราจะหานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการล็อกอ่ะสมมุติผมลองล็อกให้ดูนะครับ ตัวสีแดงอ่ะล็อกไปปุ๊บ แล้วกด off ครับ ปึ้งเห็นไหมครับผมว่าแถวที่สี่เนี่ย option ก็ยังคงจะเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ ไม่เปลี่ยนนะเอ้ยสมมุติอันนี้ดีเว้ยมันเป็นแบบออฟแดงแล้วก็ออฟส้มตรงสายเราเราก็ save เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดใครว่าแบบเฮ้ย ออฟไปเยอะๆมากจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ออกออฟแดงเลยมันไม่ออกค่าสูงเลยนะครับเราสามารถเพิ่มโอกาสตรงนี้ได้นะครับโดยใช้ตัวแมวกวักมาเพิ่มโอกาสจากตอนแรกโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเข้าไปอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มีโอกาสออกออฟแดงได้มากขึ้นนะครับอ่าลองกดปุ๊บอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมออกออฟแดงมาแล้วเพิ่มอีกหนึ่งแถวนะครับสมมุติว่าเราเอาก็กด อ่าแต่จริงๆอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะเอาตัวที่มันตรงสายตัวเองนะฮะอันนี้แค่ลองให้ดูเฉยๆนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากออฟทีเดียว ห้าชิ้นไอ้ห้า ห้าออฟก็สามารถออฟแบบนี้ได้นะครับอ่าสมมุติล็อกอ่าแล้วก็ออฟห้าชิ้นเลยเห็นไหมครับว่าแถวที่สี่เนี่ยจะเป็นเหมือนกันตลอดเลยนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก็จะเป็นการสุ่มหาออฟนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการหาออฟทั้งห้าแถวซึ่งจะออฟทั้งห้าแถวเนี่ยครับ stat ที่ได้ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ายังไงฮะนี่ฮะเปิดมาเลยนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นตารางบอกครับผมว่า option ในแต่ละแถวเนี่ยมีโอกาสที่จะออก option อะไรบ้างนั่นเองครับอ่าอย่างเช่นแถวแรกนะครับแถวแรกเนี่ยก็จะมีโอกาสออกเป็นค่า VIT นะครับต่ำสุดเนี่ยก็คือค่า VIT หนึ่งนะครับสูงสุดก็คือค่า VIT ห้าครับหรือว่าจะเป็นค่า luck ครับต่ำสุดหนึ่งสูงสุดห้านะครับแล้วก็มีค่า max PVP ward นะครับต่ำสุด สองพันห้าร้อย สูงสุด หกพัน นะครับมีค่า P def M def นะครับมีค่าเลือดแล้วก็ เอส พี นะครับอันนี้คือ option ทั้งหมดที่จะออกจากแถวแรกเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเฮ้ยแถวแรกฉันต้องการ damage เนี่ยไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีค่า damage นะครับก็จะมีแค่ luck มีแค่แบบ Max PVP Ward มีแค่ค่าเลือดค่า def อะไรอย่างนี้แถวแรกจะมีแค่นี้นะครับแถวที่สองครับแถวที่สองเนี่ยก็จะเริ่มมีเรื่องของ damage เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าจะมีการบวกทั้งค่า int นะครับอ่าค่า dex ค่า strength นะครับแล้วก็ค่า agi นะครับอันนี้จะเป็น stat สี่ stat ที่เหลือต่ำสุดเนี่ยออกหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยจะออกเป็นแปดนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของอ่า Max PVP Ward เหมือนกันนะครับตรงนี้สามารถหาได้นะครับหรือว่าจะเป็น P Attack แล้วก็ M Attack นั่นเองนะอันนี้ก็คือแถวที่สองแปลว่าอะไรครับแปลว่า ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้น patch มานะครับแล้วสามารถหาประดับที่เป็นสีฟ้าระดับต่ำสุดเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถหาออฟได้แค่สองแถวเท่านั้นนะครับอ่าสองแถวที่ว่าเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับผมว่าสองแถวเนี่ยก็คือจะออกแค่หนึ่งอันในตรงนี้หนึ่งใช่ไหมแล้วก็หนึ่งอันในแถวที่สองเห็นไหมครับผมว่ามันออกได้แค่สองออฟเท่านั้นนะเนี่ยเลื่อนมาก็จะหาไม่เจอแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็ต้องอัปเกรดระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอเป็นประดับสีแดงเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้ห้าออฟนะแถวที่สามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับแถวที่สามนะครับก็จะมีค่า cri นะครับอ่าแล้วก็ค่า C def นะครับผมอ่าแล้วก็ P damage reduction นะครับ M damage reduction นะครับผมแล้วก็ค่า heal นะครับอ่ามีค่า heal เพิ่มเข้ามานะแล้วก็มีพวกเป็น healing receive นะครับ healing effect กับ healing receive นะสองอย่างนะครับแล้วก็จะเป็น P damage แล้วก็ M damage นะใครที่เน้น damage ก็อาจจะต้องมาโฟกัสสองค่าด้านล่างเลือกเอาสักค่าหนึ่งตามสายเรานะครับ อ่ะมาต่อที่อันที่สี่นะครับอ่าอันนี้จะเป็น option แถวที่สี่นะครับแถวที่สี่เนี่ยก็จะเริ่มมีค่าเจาะเกราะกายภาพเจาะเกราะเวทเข้ามานะครับค่า พี วี อี เข้ามาใครที่ชื่นชอบการตีบอสเป็นหลักหรือว่าอยากโดนบอสเบาๆนะครับมีทั้ง พี วี อี Damage แล้วก็ พี วี อี Reduction นะครับมี P Attack กับ M Attack อีกนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ซ้ำกับแถวที่สองได้นะครับอ่าแล้วก็จะมีเป็นพวกกันเกราะต่างๆครับก็คือการเกราะต่างๆหมายความว่าอะไรการพวกอาชีพที่เป็นเกราะหนักการพวกอาชีพที่เป็นเกราะเบาอย่างเงี้ยครับอ่าก็จะเป็นค่าตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกสี่ค่านะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเป็นประดับสีแดงคุณจะมีทั้งหมดห้า option นะครับซึ่ง option ที่ห้านี้นะครับผมก็จะมีเรื่องของ critical damage ครับแถวแรกนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของอ่า critical damage reduction ก็คือโดนค่า cri เบาลงนะครับมีค่า พี วี พี damage นะครับ พี วี พี reduct นะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของการโจมตีนะครับพวกอาชีพที่เป็นเกราะต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นออฟทั้งห้าแถวเลยนะครับอ่าช่วงเริ่มต้นคุณหาได้แค่ประดับระดับต่ำๆคุณจะคุณก็จะเล่นได้แค่ออฟที่อยู่อันที่หนึ่งกับอันที่สองเท่านั้นนะครับอ่าเข้าใจตรงกันนะครับว่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับประดับหนึ่งร้อยยี่สิบยังไงยังไงนะครับก็ดีกว่าประดับที่ผ่านๆมาทั้งหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะเลือกใช้ออฟต่างๆได้เลยนะครับแถมยังสามารถแกะสลักออฟเข้าไปในนี้ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถทำออฟตรงนี้ได้อีกนะครับเออออปชันประดับหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเลยเป็นออปชันที่แบบว่ามัน full มากๆนะครับมีทั้งออฟตรงนี้มีทั้งออฟแกะสลักแล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นั่นเองครับอ่าแต่ว่าอ่าสิ่งที่แตกต่างจาก ที โอ ซี นะครับคืออะไรนะครับคือเวลาที่เราจะย้ายตีบวกเนี่ยถ้าเป็น ที โอ ซี เนี่ย เราก็จะย้ายฟรีถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นประดับนะครับ ประดับของดันแมวนะครับ เวลาคุณย้ายบวกเปลี่ยนข้ามสี หรือว่าสีเดียวกันก็ตามนะครับ คุณก็จะต้องเสียนะครับในเรื่องของไอเทมในการย้ายบวกอยู่ดีนะครับอ่าลองข้ามสีให้ดูนะครับ จากสมมุติสีแดงไปสีส้มเห็นไหมครับ คุณก็ต้องเสียเงินนะครับในการที่จะย้ายบวกตรงนี้นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือจะเป็นระบบของประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมดเลยครับผมอ่าก็น่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับผมว่าไอ้ประดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี้ยมันทำงานยังไงนั่นเองนะครับ ถ้าใครยังสงสัยอยู่นะครับ หรือว่ามีตรงไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคาใจอยากจะถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมสะดวกเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้เพื่อนๆได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นความรู้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว ro ที่กำลังเตรียมตัวเข้าสู่ patch หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับผม ถ้าชื่นชอบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ